รำกันเลิดหน้าเลยขอใา้รำแม่รำรำหรือรำแม่รำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคําใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคําน้ยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย รำกัน้นายอ่อรำช้นชา่างตต่างคนต่างรกันเอ้องตต่างคนต่างรกันเอย กันเถิดนางเหนือเอยร้อนร้อนหรือร้อนแม่ร้อนชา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 เฮ้ยฮ้เฮชเฮ้เฮ้ยฮ้เฮร้อนหรือร้อนแม่ร้อนร้อนหรือร้อนแม่ร้อนชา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 ร้อนหรือร้อนแม่ร้อน อ่อนแอแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอย่อยเอย้ยรำเหมอ่อนแอแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ้ย ดูแล้วไม่ไ e ด้รอนเลยก็บงแน่อย่างนี é, bon ้นอนสีนัวนอนร่นตลมบนบนนอนร่นตมบนต้องเนพงอยู่ไหนวะเฮ้ยยอดอะไรยอดะไ่เฮ้ยตอนนี้ลลย ไปเจอเลยเฮ้ยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยใครอ่ะไอ้หน้าอ๋อนี่ใครวะไม่รู้จักไหมค่อยคุ้นหน้าเลยไอ้สองคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมาต่างพี่ต่างหินลิมปุ่ยผู้หญิงของกู่เหรอยังไม่ได้ตายดีแน่เฮ้ยมันดูผู้ใหญ่กันนั่นนี่คิ้วรูปิงแต่เกาะหน้าก็ผู้ใหญ่ ถือเป็นผู้ใหญ่แล้วออไอ้เนี่ยอนาคตกาไกลเว้ยเออ,เอ,อแล้วใครเลือกเ,ออเป็นผู้ใหญ่บ้างเพราะว่าไอ้สองคนเนี้ยไม่ได้เป็นคนเจ้าเสศษไหนแน่ใช่มันคนแปลกๆคนพัฒผิดมาแล้วผู้ใหญ่ให้คนอื่นมาเล่นในหมู่บ้านเรานี่มันจะไม่ถูกนะพี่นะเดี๋ยวไม่ได้ตายดีแน่ไอ้สอง